เครื่องขัดระบบโรตารี่นะครับมีขั้นตอนการขัดอยู่ 2 ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกนะครับเป็นการขัดหยาบนะครับเราจะใช้คู่กับตัวน้ำยาที่เป็น Heavy Fast Cut ตัวนี้ขัดหนักขัดเร็วเม็ดดีดหรือเม็ดทรายผงขัดเนี่ยเป็นผงหยาบแล้วก็ค่อยๆกลิ้งลงไปเรื่อยๆแล้วเม็ดเขาจะละเอียดนะครับแนะนำใช้คู่กับแผ่นขัดขนแกะไม่ว่าจะเป็นขนแกะสั้นหรือขนแกะยาวเหมาะสมกับตัวผงขัดนะครับจะทำให้ลบรอยหนักได้นะครับลบรอยขนแมวหรือในกรณีทำสีมาใหม่แล้วก็เป็นลักษณะแลกเกอร์แข็งนะครับหากท่านใดยังต้องการผิวที่เรียบยิ่งกว่าเดิมนะครับแนะนำใช้คู่กับแผ่นเดนิมหรือแผ่นผ้ายีนนะครับเจ้าตัวนี้จะช่วยทำให้แลกเกอร์ของท่านที่เป็นผิวส้มนั้นก็จะกลับมาให้เป็น mirror นะครับก็เป็นผิวกระจกเลยนะครับสำหรับขั้นตอนที่1นะครับการขัดหยาบด้วย Heavy Fast Cut นะครับขั้นตอนที่2นะครับก็จะเป็น 3 in 1 นะครับตัวนี้ลักษณะการขัดละเอียด แนะนำให้ใช้กับฟองน้ำสีส้มนะครับ 3 in 1 ฝาส้ม แล้วก็ฟองน้ำสีส้มนะครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนขัดละเอียดแล้วก็เคลือบเงานะครับสามารถส่งงานได้เลย ในกรณีแลกเกอร์แข็ง แนะนำให้ใช้ขยับเบอร์ฟองน้ำให้ไปใช้สีวายได้นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับให้ท่านพิจารณาขั้นตอนต่างๆ ให้เหมาะสมกับผิวงานหรือชิ้นงานนะครับอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้ทั้ง 2 ขั้นตอนก็ได้นะครับเราอาจจะใช้เพียงขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง สามารถจบงานตามวัตถุประสงค์ของรถนั้นๆได้เลยครับ